พันวาสุมา น้องสาวของมหากษัตริย์แห่งหงสาวดี
พี่ดีใจนัก ที่ได้ รัก กับน้อง
แต่
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้พี่น้องครับพวงมาลัยของทางวัดนะครับไม่มีราคานะครับสุดแท้แต่ท่านจะทำบุญ น้องศักดิ์สุเกตนะครับรับรางวัลด้วยน้องกรรับรางวัลจากพี่แอมนะฮะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ วันนี้แม่ยกมานะฮะแม่ยก
พี่ดีใจนะ ที่ได้รักกับน้อง
ขอบพระคุณครับ
พี่อยากประคอง รักใคร ดังแล้วอย่าชิง ทิ้งน้ำชัย มีพระเอกใหม่ หมายมัน
ขอบคุณครับ
คนชื่อ น้ำชัย น้องไม่คิดชิง กลัวพี่ จะทิ้ง พันธะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับวันนี้มาเป็นขวัญกำลังใจนะครับ วันนี้ออกจากโรงพยาบาลมาสดๆร้อนๆนะฮะ
รับรางวัลทางด้านซ้ายด้วย
ขอบพระคุณมากๆเลยครับสู้ครับชีวิตดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
หนูมองไม่เห็นนะ
นะครับก็ต่อสู้ทั้งหน้างาน
วันนี้แม่ไม่ได้มา
นะครับ เดินทางมาโดยตลอดขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณคุณ
เงินเดือนคนแก่แม่ยังไม่ออก
ดาวตลกลูกหนีครับจาก
แม่นะขอบพระคุณคุณแม่
รางวัลจากคุณแม่ด้วยครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับให้การต้อนรับ จะมีงานนะครับก็เรียกใช้ได้ฝากเอาไว้ครับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
ขอให้รวยขอให้รวยนะแม่นะ โอ้โห
คนชื่อ น้ำชัย น้องไม่คิดชิง กลัวพี่ จะทิ้งพันธะ ดัง แล้วเมียนเปลี่ยนคณะ
อยู่อีก 60 ปี
ขอ พี่ อย่าพลาแปรผัน
เดี๋ยว ให้ใครครับคุณแม่
Stop ก่อน
ไปสิ
โอ้โหแกก็ให้รางวัลไม่ดูเวลาเลย เขากำลังเข้าได้เข้าเข็มกันเนี่ย
ขำและเจ็บท้องเหลือเกิน
ขอบคุณคุณแม่ สายยันด้วย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รางวัลทะลุเป้ายัง
ยัง เดี๋ยวรอก่อนนะคุณแม่
ขอบคุณอาจารย์มาก ไอ้นี่ก็ขยันลำแล้วเกิน
จริงๆจริงๆนั่งนานหนูเจ็บท้องมากเลยนะ
ครับผม
แต่ถ้าติดรางวัลหนูนั่งได้อีก3 ชั่วโมง
เดี๋ยวมาทางนี้ด้วย
รับรางวัลจากคุณแม่ด้วยนะครับเจ้าของอิมพีเรียลสำโรงนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับวันนี้
คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นงานสำคัญนะครับ พี่น้องก็ร่วมกันสร้างบุญนั้นยิ่งใหญ่กับทางวัดหงษ์ทองนะครับยกช่อฟ้า
แม่เป็นไรคะ จะหลุดละแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อเข้าโรงพยาบาลต่อแล้วไปจ่ายค่ายาได้
คนนี้ครับเจ้าของห้างอิมพีเรียลสำโรงเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
ขอบคุณ
ก็นอนโรงพยาบาลสักหลายวันเลยนะครับแล้ววันนี้
ไม่ออกแล้ว
ขออนุญาตคุณหมอนะครับต้องออกมาทำการแสดงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปนะครับ
ไม่ออกแล้ว
ร่างกายตอนนี้พักผ่อนน้อยมากๆเลยครับดวงเก้า นี่แหละครับชีวิตของ นักแสดง
ร้องถึงไหนแล้วอะพี่แจ๊ค
พี่ก็จำไม่ได้
ขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่น้องชาวบางผู้
ต่อหน้าผู้ชม กระผมสาบาน
พี่อย่าทำจางช้ำเจ้าชู้
พี่ไม่ ล้อเล่น คนเห็นคนรู้
แจ๊คอย่าทำลบหลู่ ดื้อรั้น ระหว่าง น้ำชัยกับดวงดาว
สวรรค์ ให้เรา คู่ กัน
ความรัก ของแม่ทัพไทยเอี้ยงอารยัน และ
ทางนี้พี่
ฟ้าผ่าแห่งหงสาวดี
กุมารเหรอเนี่ย